สวัสดีค่ะทุกคนสาสวัสดีนะคะ สาเอามาเที่ยวงานเทศกาล งานในนี้มันมีทุกปีเขาเรียกว่างานกาชาดหรือว่างานเทศกาลอาบน้ำแร่เลระนองนะ เขาชูทรัพยากรธรรมชาติของเมืองระนองจ้าน้ำแร่นะคะทุกคน แต่ signature ไม่ใช่อยู่ที่ว่าในงานนะไอ้นี้นะงานน้ำแร่ signature มันอยู่ที่บูธจ้าบูธของหน่วยงานราชการเขาจัดได้มันและสนุกมากไปดูกันเลยจากข้างใน อยู่ข้างในนะคะทุกคนสายังไม่ยังยังยังไม่เฉลยไปดูกันจ้าไปสนุกกันพร้อมๆกันไอ้นี่ก็ของกิน ทั่วไปนะ ทุกคนก็รู้จักของกินอะ ทั่วไปมีมีทุกงานว่างั้นเถอะของกินอย่างนี้เนาะ
ร้อนๆจ้าครับได้เลยครับ
ลูกชิ้นเอ่ยขนมเอ่ยพวกก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดอะไรแล้วแต่แล้วแต่คนจะกินเนาะ
อ่า
เราไปดู signature ของงานดีกว่าว่ามันไปอะค่ะสนุกมากสนุกมาก
ทานให้อร่อยนะครับขอบคุณมากครับ
สาไปตามคำล่ำลือนะเขาลือกันเขาล่ำลือกันว่างานนี้
ถ่ายใกล้ๆได้นะครับ ถ่ายตอนทำได้เลยจ้า
มีไอ้ไอ้หน่วยงานนี้มาจัดสนุกมากสนุกมากและคนเต็มหน้าหน้าบูธเขาอะคนเต็มหมด
ก็ได้ ตั้งเลย
เราไปดูกันนะว่าสนุกขนาดไหนสามาตามข่าวลือเด้อ
อ่าได้ครับ ผ้าเช็ดก่อนเดี๋ยวมันเปียก ขั้นแรกก็เป็นแป้งนะครับแล้วก็ร่อนให้เต็มกระทะแล้วก็
ไม่ค่อยมีนะงานอย่างนี้ที่เขาจะบูธที่ว่าหน่วยงานจะจัดให้สนุกอย่างนี้ส่วนมากก็นั่งขายของมาลองกองแกง
ใส่หัวกะทิลงไป แล้วเราก็จะใช้ไฟด้านบนอบ ปึ๊บ
การแสดงของเด็กของแม่บ้านของหน่วยงานอะไรนิดๆหน่อยๆแต่นี่เขา
นะฮะเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใช้มือร่อนได้เลยจ้ะ
เขาเรียกว่าขนม
จัดแบบ
พระจันทร์ทรงกรดครับ
มันมากไปดูกันเลย
พระจันทร์
สาก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะหน่วยงานราชการเขาจัดได้มันจ้ะ
ต้องเอาหลักฐานก่อนเดี๋ยวไม่จำไม่ได้แล้ว โอเคเอา เอา
นี่ก็ดูบรรยากาศของงานกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
โอเค
สาก็มาพากทับแต่ว่าสาก็จะไม่ปิดเสียงเก่านะคะ เดินชมอาหารการกินไปเรื่อยๆนะคะ
คนเยอะ
แต่เป้าหมายของเราไม่ใช่แถวนี้ค่ะ เราจะไปที่บูธที่ดังที่สุดในงานนี้กัน ไปดูกันว่าเป็นบูธอะไรนะคะทุกคนดังมาก ในประเทศไทยไม่เคยมีก็แล้วกันสาไม่เคยเห็นมีงานนี้งานเดียวจ้าบูธอย่างนี้สุดยอดคนเยอะมากบูธนี้คนจะเยอะ ไปดูกัน ส่วนมากก็มันเป็นพวกของกินพวกขนมพวกของกินทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยก็มาออกบูธกันนะ เป็นงานกาชาดของระนอง แต่เขาเรียกว่างาน อาบน้ำแร่เลระนองค่ะ อาบน้ำแร่เลระนองเพราะเขาต้องการชูน้ำแร่ของเมืองระนองนะน้ำแร่แท้เนาะ เขาต้องการชูชูทรัพยากรของจังหวัดนะคะ จะจัดทุกปีงานนี้ จังหวัดก็เป็นเจ้าภาพ นี่นี่เราให้ให้ดูของกินไอ้พวกนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูทีเด็ดข้างในกันจ้ะทุกคน สาอยากให้พวกเราดูทีเด็ดจ้าสนุกสนานบ้านเบอร์ ดูวิวทิวทัศน์ดูของกินดูคนดูของขายกันไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างในที่เขาจัดนิทรรศการไปดูสวยๆงามๆกัน
ชมบรรยากาศ
กันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ของกินทั้งนั้นเลยจ้ะ ของกินทั้งนั้น ของกินจะเยอะมาก เยอะมากๆ ตอนเย็นๆตอนหัวค่ำเนี่ย คนในเขตเทศบาลและคนต่างอำเภอก็เข้ามาจากงานนี้ ถ้าคืนไหนที่มีดนตรีนักร้องที่คนชอบอะไรคนจะเยอะ ของพวกนี้จะขายดีมาก คนมาฝากท้องที่งานหมดเลยจ้ะ คนมาฝากท้องที่งานหมด แล้วแต่จะกินอาหารการกินจะเยอะ งานกาชาดหรืองานของจังหวัดเนี่ย ของกินเยอะๆจ้ะ นี่เราเข้ามาในช่วงที่เขาจัดนิทรรศการของแต่ละหน่วยงานนะคะทุกคน แต่ทีเด็ดอยู่ในนี้เลยจ้า ทีเด็ดอยู่ในนี้เลยจ้า เดี๋ยวจะให้ดู นี่ของตำรวจภูธรจังหวัดระนอง เดี๋ยวเดี๋ยวสาพาไปดูข้างในก่อนเนาะ ไอ้นี่ของ อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจ ไอ้นี่ฝั่งนี้ของของของอนุรักษ์ของของเขตอนุรักษ์ อันนี้ก็เป็นป้าย เป็นป้าย เป็นป้าย ป้ายเนี่ย อาบน้ำแร่
บริเวณ
น้ำตกงาวนี่ของอนุรักษ์อะของของอุทยานแห่งชาติเขาเขาจัดสวยงามตูสวยมาก
อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะระนองหมู่เกาะแห่งชาติใครปลูก มา นำไปปลูกที่สวน
ของอุทยานแห่งชาตินะ
ได้นะครับสวนใครที่ยังมีพอมีพื้นที่ว่างๆ
นี่อุทยานแห่งชาติน้ำตกงาวแต่กินกินพื้นที่ไปเป็น
ก็นำไปปลูกได้นะครับสามารถ อนาคตก็นำมาใช้ได้ด้วยนะครับ
เยอะเป็นหลายร้อยกิโลเป็นเป็นหลายเป็นหลายพันไร่ว่างั้นก็แล้วกัน
รวมไปถึงการปลูกไว้ในเนื้อไม้ได้นะครับ
ไอ้นี่ของหน่วยงานไหนสาไม่ไม่ไม่มองไม่ค่อยเห็น แต่จะเป็นเพลงแนวเพื่อชีวิตอะไรประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็รถรถประจำจังหวัดระนองนะ รถสองแถวนะ เขาเอามาออกงานเหมือนกัน จะเป็นบูธหน่วยงานทั้งหมดเนี่ย เหมือนเขาว่าเขาทำว่าและก็ตัดสินในคืนสุดท้ายว่า ว่าว่าว่าใครจะได้ ได้ที่หนึ่ง รู้สึกว่าเขาจะแข่งกันอะไรเนี่ยจ้ะ แบบจำลองของแต่ละหน่วยงาน แต่ละหน่วยงานเขาก็จำลองจำลองไอ้ จำลองสถานที่หน่วยงานนะเนาะ เอามาโชว์เอามาประกวดกันเป็นงานเป็นงานนะอาบน้ำแร่แลระนองจ้ะ เมืองอาบน้ำแร่แลระนองนี่เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู ดูดู งานของไอ้นี้นะอาบน้ำแร่เลระนองนะคะทุกคน
ป้ายงาน ทีนี้เราไปดู signature ของงานกันเลยจ้า
เสียงดนตรีมันจะเยอะมาก
ต้องคือบูธนี้แหละค่ะ
ลองไปครับ ท่านอาจจะรู้ว่าเอ๊ะเราจะ
บูธนี้คือ
เอาอีกเอาอีก
เป็นหรือเปล่า
signature
เอาอีก
มันไปยค่ะไปเลยยาวๆ
สงสัยจะสงสารพี่บาสของเรานะครับ
ฟังเสียงในฟิล์มไปเลยนะคะทุกคน มันเป็นกิจกรรมของหน่วยงานของ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วส่งซิกนะครับพร้อมนะครับเชิญครับโอเคหนึ่งสองสาม
ตำรวจ ภูธรจังหวัดระนองนะ แต่เขาจัดแปลกแหวกแนวไปเลยครับพวกเธอ
ลูก ไม่โดน
เขาเอาเอาน้องๆที่วัยรุ่นวัยรุ่นตำรวจหล่อๆอ่ะหล่อๆขาวๆหล่อๆ
โดนไม่โดนโดนไม่โดน โดนไม่โดน ไปอีกเลยเอ๊ะ สงสัยมีของดีนะครับสงสัยมีของดีครับผมฝากด้วยกันนะครับที่กับ
เอามาเป็น หนุ่มน้อยตกน้ำเนี่ยหนุ่มน้อยตกน้ำแร่นองเนี่ยหนุ่มน้อยซุ้มเนี้ยสุดๆซุ้มนี้
หนุ่มน้อยตกน้ำนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากนายด่านศุลกากรนะครับมา
ครับ
สุดๆสาไปงานนี้ก็เพราะซุ้ม
วันนี้เราก็คว้าผู้ชายกลับบ้านเด้อ
พร้อมหน้าอยู่บนถังแล้วนะครับ
นี้นะ จริง
ไม่ได้เอาตัวไปง่ายๆนะครับ
ๆสนุกมาก
เอาครับเอานี่ใครครับตั้งใจเป็นคาถาแล้วครับเป็นคาถาแล้วครับ
สนุกมากๆสาไม่เคยเห็นที่ไหนนะ หนุ่มน้อยตกน้ำ
ครับ
หนุ่มน้อยในเครื่องแบบตกน้ำเฟี้ยงกันสนุกอย่าปากันสนุกมาก
โอ้โห ครับปัดจริงๆครับ
ดูกันไปยาวๆนะคะ
ปัดตีโถ
ทุกคนสนุกมากๆเลย
ไม่โดนครับยังมียังมีอีก ยังไม่โดนแหม
ไม่ต้องกลัวครับ
ฉิวเฉียดใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหมมีมีหลอกล่อ
ใจจริงๆเห็นไหม
เขาบอกสะใจจริงๆแหละ
เห็นไหมครับว่าเริ่มใจครับบางคนอาจจะว่าเอ๊ะเราน่าจะลองดูนะครับมันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายก็ลองดู นะครับลองดูนะครับ
บางคนยังสงสัยพี่ว่าเฮ้ยมันน่าจะง่ายนะ
มันน่าจะ
มันเราก็น่าจะทำได้นะครับอย่าลดความสงสัยก็ เชิญนะครับเชิญเลขเข้ามานะครับทดสอบกันนะครับกิจกรรม
เอาทดสอบกันเลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงนะครับ
ดีๆแบบนี้นะครับ
มาแบบของเราพร้อมแล้วครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเอาลองมาดูนะครับไม่ต้องเกรงใจครับ
เปลี่ยนผู้ชายยังอ่ะ เปลี่ยนผู้ชายแล้วแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจรู้สึกเป็นไงครับทำไม
ติดต่อได้ที่
นี่คนนี้มือวางอีกคนเนี่ยพี่คนนี้
ก็ แล้วบอกว่ายินดีครับยินดีนะครับ
ปาดแม่นมากจ้ะ
เอาครับลูกที่สองต่อไป
แกสามลูกรู้สึกว่าแกโดนสอง
ไม้ทดสอบนะครับ
เอาเทสทีมก่อนครับอ่าเทสทีมก่อน
เลยอ่ะ สนุกมากรู้จักกันพี่เขา ชวนสาไปเหลาชวนสาไปเหลาเมื่อไหร่ไปเหลา
นะครับ บอลบอลแรกก็โดนซะแล้วนะครับจากท่านี้
ติดใจสนุก
เอาละครับเอาละครับเอาเลยครับ
นะครับ ลูกต่อไปนะครับ
ไปเรื่อยๆเออ
มาเลยครับมาแล้วก็ไม่ไม่โดนก็แหมก็บอกมาทดสอบดูนะครับทดลอง
เออ คุณคุณลุงไม่ได้แค้นเคืองอะไรน้องเขาใช่ไหมคะเทนนิสด้วยอ่ะ
ไม่มีไม่มี ลูกใหม่ลูกใหม่ลูกใหม่
เออ
ลูกที่สองเล็งดีๆโอ้โห
ได้น้ำหนัก
มืดไปนิดเดียวนะครับลูกที่สามตั้งใจครับโดนไม่โดน โอ้โห แม่ ยังสงสัยนะครับยังสงสัยว่าจะแม่มันต้องอีกตะกร้าหนึ่ง
ค่ะ มาอีกค่ะมาอีกกันเลยนะคะ
มันต้องตะกร้าหนึ่ง นะครับ
ค่าค่าตัวน้องคนนี้อาจจะต้องแบบเสียถึงสามรับรองรับรองเชิญได้เลยนะคะกับซุ้มของตำรวจภูธรจังหวัดระนองนะคะ วันนี้น้องๆในตรวจจากด่านศุลกากรระนองก็มาเป็นเหยื่อให้ถึงทุกคนนี่ใช้คำว่าเหยื่อเลยนะ
นะครับแน่นแน่นเหนียวมือกันนะครับ
หนาวแล้วว่าปากสั่นแล้วอ่ะยังไงก่อนน้องคะ
แม่นแม่นเดียวกันบุดวิดบุดวิดนะครับบุดวิดบอลที่สอง
เออ
ต้นเฮ้ โดนกันไปแล้วร่วงไปแล้วหายไปเลยเอ๊ะจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ดู ยังแต่ดูดูหน้าเหมือนคุณพี่จะสงสารคุณพี่สงสารไหมคะ อ๋อพี่กะปาคนนู้นเหรอเอ้ายังไงสงสารคนนี้แต่พี่กะปาคนนู้นค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้จองคนนี้
ยังไงคะ
อันนี้ซ้อม
ว้าย อ๋อซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
ซ้อม ซ้อมไว้ก่อน เดี๋ยวคนโดนอาจจะโดนหนักกว่านี้
อ่า
นี่นะครับ
อ่ะขึ้นไม่ได้อีกน้อง โอ้เนี่ยขนาดไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของคุณพี่เขานะคะ
ครับ
และและและทางนี้คือตั้งใจคือจะปาให้ลง
ปลาล่วงแล้วกลับบ้านเลยโอ้ยโดนอีกแล้ว
ตายแล้วเดี๋ยวถ้าคนนั้นขึ้นแล้วเรียนเชิญคุณผู้หญิงอีกรอบ
แม่ สงสัยคุณสงสัยคุณพี่แกไปซ้อมมา
มันจะยังไงคะ
นะตรงนี้ไปซ้อมยิงปืนอยู่ที่บ้าน
มันจะร่วงแบบ ตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนี้เลยโอ้โหตายแล้วคุณพี่ผู้ชายที่บ้านอยู่ดีไหมคะ
ครับ
เขาเคยกล้าเถียงไหมคะ
ยัง ยังปลอดภัยอยู่ไหม
โอเคเลย
นะครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเอานะครับใครเดินผ่านไปมานะครับสนใจเชิญได้นะครับ
ค่ะ จะเอาคนไหนอีกคะคุณ
เชิญได้
จะเอาคนไหนคะอยากได้คนไหนเอาจริงๆให้ชี้เป้าเร็วๆเร็วๆเลย เร็วๆเลยถ้าใครไม่ออกไปเดี๋ยวจะไปฟ้องในด่านให้ค่ะเร็วๆเลยค่ะเร็วๆเลย
เร็วเร็ว เร็วเร็วรัวๆนะครับที่ให้ถูกคนนะครับนี่นายแบบนะครับสั่งตรงมาจากศุลกากรนะครับนายด่านเรามาเองนะครับวันนี้
เออ หนึ่ง ฉันว่ามันต้องถึงจุดของพี่คะต้องไปเลยค่ะหนึ่งใครใครอยากปาคนนี้บ้างคะใครอยากปาคะใครอยากปาซื้อหรือยังซื้อหรือยัง
นะครับ เอฟ ซีเอฟ ซีมารอเยอะมากอ่ะ นี่ เอาขยับไปยกมือเลยครับ
ซื้อหรือยังขอซื้อก่อนเออต้องซื้อก่อนน้องหนูไม่ขึ้นหรอกนะเออมันต้องซื้อก่อน
โอ้โหเอฟ ซี หนักหน่วง
โอ้ตายตายตาย ตาย คือน้องก็กำหมัดแน่นอีพีบีไม่น่ามาช่วยเป็นพิธีกรนะคะ ตายแล้ว คุณพี่คะใจเย็นนะคะ
เอาละครับ เดี๋ยวใจเย็นครับเดี๋ยวให้
ใจเย็นนะคะ
เดี๋ยวให้ให้นายแบบทำใจนิดนึงเพราะยังไม่ค่อยตกน้ำเหมือนกันปลากับคนอื่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวทำใจนิดนึง
คือความตั้งใจนี้พกมาจากบ้านเลยอ่ะ
มีมีคาถาไหม มีคาถาหรือเปล่า โอ้โห
โอ้
รอดไปนะครับลูกแรก
ย
โอ้โห
มีความปานีเบาๆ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 แม่เอ้ย
เบาๆเบาๆ safe safe ก่อน เอาอยู่แล้วล่วงไปเลยหายไปเลยนะครับหายวับไปกับตาโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูสัมภาษณ์น้องหนูก่อนมีอะไรอยากบอกคุณพี่เขาคะ
มีอดควรมีอดควร
ไม่มีค่ะเอออีกตะกร้าหนึ่งขอเป็นลูกที่เท่าไหร่ดีคะค่อยลงคะ แม
มันมาด้วยค่วามแม่นยำเลยวันนี้นะสั่งได้สั่งได้
แย่แล้ว เอ
เอ้ย
อคุณพี่หน้าดูเครียดแค้นนะคะไหนว่าจองจะเอากลับบ้านเนี่ย
บอลนี่แหละ
ยังไงคะ
ลงไปโดน ให้โอกาสกันนะครับโอเคลงมาคนใหม่ขึ้นไปใหม่หนุ่มน้อยหน้ามนเอาไว้สนใจนะครับร่วมกันสนุกสนานโอเค นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเชียร์เลยครับ
ตอนตอนนี้นายแบบนายแบบหนุ่มหล่อของศุลกากรว่างมากนะคะ อย่ามองกัน
มาแล้วนะครับมาถึงงานนะครับอาบน้ำแร่แลระนองนะครับ
รัก
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านมาครับมาร่วมทำบุญกับร้านนาวากาชาดของเราครับ
รักนะระนอง
ตอนนี้นะครับ ร้านนาวากาชาดของเรานะครับ ก็เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ มีของรางวัลมากมายนะครับ เราใส่ไปตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นนะครับ เราใส่ไปทุกรางวัลนะครับ ที่เราจะ ให้นำออกในวันนี้นะครับ มีทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ รางวัลใหญ่ที่สุดนะครับ จักรยานเป็นสิบคันนะครับพัดลมยี่สิบตัว ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ราคา ยี่สิบ บาทครับวันนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ
อาบน้ำแร่แลเมืองนอง นี่ในในงานในงานจ้ะ บรรยากาศในงาน อาบน้ำแร่แลระนองจ้าทุกคน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนอะ สวยงามพระราม